สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า สู่ผู้สู่คน สบายดีกันบ่จ้า ปุ้ยก็สบายดีอยู่ มื้อนี้มากินข้าวนำเมียฝรั่งพอเพียงเนาะจ้ะ มื้อนี้ได้หยังแม่นบ่ บ่มีหยังหลายดอกจ้ะ นี่ <coughs> มีแกงไก่ โอ้ <laughs> ขอโทษจ้ะ มีแกงไก่ใส่ขนุนเนาะจ้ะ แกงไก่นี่ นี่ แกงไก่จ้ะ แกงไก่ใส่ขนุน ก็มีอันหมูสามชั้นปุ้ยกินเมื่อวาน อันเหลือก็เลยเอามากินมื้อนี้ เพราะว่าเสียดายนะจ๊ะ ก็มีผัก มีอันส่ำนี้ล่ะจ้ะ บ่มีหยังมื้อนี้ มีอันแกงไก่ใส่ขนุนกับข้าวจ้ะ ว่าแล้วบ่เว้าหลาย มากินข้าวนำกันเด้อจ้ะ หวัดดีจ้า ขออนุญาตกินน้ำเด้อจ้ะ มาเด้อจ้ะพี่น้องจ้า กินข้าวนำกัน โอ้ย แซ่บๆ จ้ะ แซ่บอีหลีจ้ะพี่น้องจ้า แกงไก่ใส่ขนุนจ้ะ โคตรแซ่บเลย บ่แม่นแซ่บอย่างเดียว โคตรแซ่บละ เปื่อย ไก่เปื่อย มื้อหลังสิมาเฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้ะ ว่าเฮ็ดจั่งใด ง่ายง่าย ผู้ใดก็อาจสิฮู้แล้ว แต่ว่าบางคนเขาก็บ่ฮู้เนาะจ้ะ เมื่อยเลย กลับมาจากเข้าห้องน้ำ บ่รู้ว่าสิกินหยังเลย มีไก่อยู่พอแล้ว หอม พริกต้มใส่ ย้านบ่เผ็ด บ่เผ็ดดอกจ้ะ พริกต้ม ไก่ กินต้นหอม มักกินต้นหอม บ่มีพริกกินก็กินจ้ะ ต้นหอม แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะ ขนุน หอม ต้นหอม ต้นหอม เสียงนก ค่ะ เผ็ด พริกต้มจ้ะ บ่เผ็ด พริกต้มแล้ว เผ็ดอยู่ดอก ไข่ กินแต่ไข่ แซ่บแต่แข็ง ของโพดของโพด ก็คือยำยากก็ให้จะมัก มักเนาะ มักผัก ตะไคร้เฒ่า คันตะไคร้อ่อนกินเอ้ย แซ่บ แซ่บคักพี่น้องจ้า ปุ้ยนำเวลา สิโดนโพดเลย พริก พริกนำข้าว เห็นบ่จ้ะ พริกกับข้าว โอเคจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ปุ้ยก็ขอตัวไปก่อนเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ปุ้ยแหน่เด้อจ้ะ สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไป อยากให้เฮ็ดหยังก็บอก เดี๋ยวปุ้ยสิเฮ็ดให้คันมีเวลา สวัสดีจ้า บาย สวัสดีจ้า